ยางอะไหล่นี่ยังไม่ได้ใช้เลย ยังใหม่อยู่เลยนะครับผม เปิดมานี่รู้สึกเป็นกลิ่นใหม่อยู่เลยพี่ น่าใช้พี่คันนี้น่าใช้ กล้องมองหลังก็มี สำหรับ Toyota Altis คันนี้ผมมองว่าน่าใช้มาก มันเทียบกับพวก Civic อะไรได้เลย อย่างหนึ่งรถคันนี้เป็นค่อนข้างที่จะใหม่มากเลย ผมพูดตรงๆว่าความรู้สึกคือมันสปอร์ตขึ้นเลย มันคือมันเหยียบแล้วมันพุ่งเลย ผมว่าขับขี่สนุกอะคันนี้ ผมว่าคนที่มองหารถรถสไตล์อย่างนี้ ผมมองนี่ครับเจ็ด speed นะครับผม สวัสดีครับพบกับผมแก๊ปบิ๊กคาร์นะครับอีกแล้วนะครับพี่วันนี้ผมจะพามาดูรถญี่ปุ่นนะครับผมที่ค่อนข้างจะเรียกว่ารถป้ายแดงเลยนะพี่นะเป็นรถ Toyota Altis ตัว GR Sport นะครับผมคันนี้นี่ไมล์ เก้าพัน โล ราคานี่ประหยัดมากได้รถสภาพเหมือนป้ายแดงเลยเดี๋ยวเรามาดู detail ว่ารถคันนี้สภาพเป็นยังไงโอเคเริ่มจากด้านหน้ารถก่อนเลยนะครับผม โอเคครับผมจะเป็นในส่วนของด้านหน้ารถจะเป็นไฟนะครับผมตัวนี้จะเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับผมรูปจะตัดกับตัวโฉมปัจจุบันละด้านข้างจะเป็นไฟ แอล อี ดี เหมือนกันไฟเนี่ยจะมีเป็นไฟตัดหมอกด้านหน้า แอล อี ดี นะครับผม แล้วก็จะเป็นไฟส่องกลางวันตัวนี้จะเป็นไฟปิดเปิดปิดออโต้ละเป็นสีที่ค่อนข้างที่จะสดมากเลยนะครับผมกระจังหน้าที่ผมบอกว่ามันเป็นตัวโฉมใหม่แล้วนะครับผมแถมคันนี้ได้เป็นตัว GR Sport ด้วยเลยนะฮะต่อมามาดูที่ล้อครับผมถ้าเป็นตัว GR Sport ล้อนี่มันจะมีลวดลายตัดดำเงินแล้วฮะผม ยางยางรถนี่ยังไปได้อีกไกลเลยครับพี่ครับเพราะว่าเจ้าของเก่าวิ่งแค่ เก้าพัน กิโลนะฮะผม ตัวนี้จะตัดโครเมียมนะครับผมเป็นสีดำให้ออกแนวสปอร์ต ถัดมาจะเป็นกระจกกระจกตัดดำนี่ไม่ได้เป็นสีแต่งมาเป็นสีออกห้างก็สีนี้เลยนะครับผม ไฟเลี้ยวตรงกระจกครับผม ต่อมาจะให้มาดูส่วนของเรื่องรอยน็อตของประตูนะครับว่ามีการไขอะไรไหมนะครับนี่ก็เป็นรอยเดิมๆเลย ซึ่งรถคันนี้ไม่มีทำสีเลยนะครับผม อ่าครับผมถ้าคุณผู้ชมดูแล้ว ไม่สบายใจเดี๋ยวผมแกะนี่ให้ดูเลยฮะ ว่าเป็นยังไงอ่าครับผมดูได้เลยครับผมนี่เลย ถ้ารถกรณีที่ว่าเออแกะดูแล้วมันจะยังไงอันนี้คือไม่โดนหรอมันจะเป็นรอยเม็ดอาร์ตอยู่ตรงหมดจับสีจะเป็นสีเดิมสีจะไม่เป็นสีที่มันบางหรือเป็นการที่ทำสีมา ผิวสีจะเป็นผิวสีเดียวกับผิวตัวรถเลยนะฮะ มาดูฝาน็อตด้านนี้ครับผม ฝั่งประตูของคนนั่งครับผม ต่อฝาน็อตไม่มีการไขเลยนะครับผม ด้านนี้จะเป็นเพจรถครับผม เดี๋ยวผมจะมีสำเนาวันที่ลูกค้าดูรถเนี่ยมันจะเป็นเลขห้องเครื่องว่าตรงกันไหมอันนี้แบงค์เขาจะซีเรียสเลยว่ารถมีเปลี่ยนเลขตัวถังอะไรไหมเลขตัวนี้มันต้องเป็นเลขเดียวกันนะฮะผม รถคันนี้ผมบอกได้เลยว่าสวยมาก คิดว่าป้ายแดงได้เลยครับพี่ครับประหยัดไปได้สองแสนอ่ะให้ดูครับผม วัสดุเชื้อเพลิงคันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเบนซินนะครับผม อี แปดห้า อะไรรองรับหมดนะครับผมโอเคครับต่อมาจะเป็นในส่วนของด้านหลังรถนะครับผมไฟ แอล อี ดี เหมือนเดิมนะครับผมตัวนี้ ได้แนวสปอร์ตเลยพี่ ถ้าเป็นตัว GR นี่เราจะดูสัญลักษณ์ตรงนี้เลยครับเป็น GR Sport คันนี้ป้ายแดงราคาอยู่ที่ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ประหยัดไป สองแสน พี่มาลองดูว่าสัมภาระเนี่ย จะเก็บได้มากน้อยขนาดไหนโอ้ผมลืมบอกนิดนึง อันนี้จะเป็นเซ็นเซอร์ของทางห้างเลยนะครับไม่ได้แต่งเพิ่มเซ็นเซอร์หน้าหลังที่ผมลืมบอกนะครับผม โอเค กว้างขวางครับพี่ครับ ครอบครัวนี่ไปไหนนี่ผมว่าได้หมดเลยนะครับผม ที่เก็บสัมภาระ โอเคต่อมาจะเป็นในส่วนของยางอะไหล่ยางอะไหล่นี่ยังไม่ได้ใช้เลยยังใหม่อยู่เลยนะครับผมเปิดมานี่รู้สึกเป็นกลิ่นใหม่อยู่เลยพี่ อุปกรณ์แม่ลงแม่แรงครบเดี๋ยวให้มาดูรอยซีลตรงนี้ก็ยังอยู่ตรงหมดเลยนะครับผม อ่าก็ถือว่ารถก็คือเดิมแหละพี่ก็คือว่าเปิดมาถ้าพี่มาดูว่าโอ้โหเปิดมากลิ่นยังได้กลิ่นยางใหม่อยู่เลยคือยางไม่มีการใช้อ่าตัวนี้เนี่ยให้ลองให้ดูตัวหมุดตรงนี้ก็ยังอยู่ครบเลยนะครับผมนี่ฮะอ่าเม็ดอาร์ตคือรถอะไม่มีการรอยแกะอะไรเลยด้านหลังนะครับผม น่าใช้พี่คันนี้น่าใช้กล้องมองหลังก็มี ด้านข้างก็จะเป็นเหมือนกันเลยครับพี่ครับยางไปได้ไกลอย่างที่ผมบอกภายนอกก็เดี๋ยวเราเริ่มมาดูประตู ว่าประตูสวยขนาดไหนคันนี้ ไม่มีรอยรื้อรอยแกะเลยนะฮะ มาดูประตูด้านนี้ครับเนี่ยครับเราต้องดูด้านนี้โอเค อยู่ตรงครบหมดไม่มีรอยแกะรอยขันน็อตนะฮะผม ด้านหน้ารถก็เช่นเคยถ้าพี่ไม่สบายใจผมแกะให้ดูอีกข้างหนึ่งนะครับผมนี่เลยอ่า รอยอาร์ตรอยสีอยู่ตรงหมดเลยนะครับผม โอเค โอเคครับผมต่อมาเดี๋ยวผมจะพามาดูห้องเครื่องว่าเครื่องพันแปดสปอร์ต คันนี้จะต่างกับโฉมที่แล้วยังไงนะครับผม ทาง Toyota เขามีการดีไซน์ยังไง ในส่วนของการจัดวางของห้องเครื่อง อ่ะเดี๋ยวมาเริ่มดูกับรอยฝากระโปรงก่อนเลยอันดับแรก ไม่มีการไขครับผม อยู่ตรง ออกจากป้ายแดงยังไงก็อย่างนั้นครับฝากระโปรงด้านนี้เหมือนเดิมครับผม อันนี้เป็นแผ่นมอกครับผม เวลาเราจะจัดไฟแนนซ์เนี่ยแบงก์เขาจะดูพวกนี้เลยพวกแผ่นเพจแผ่นมอกว่าตรงกันไหมนะครับผมคันนี้เนี่ยจะเป็นเครื่องยนต์พันแปดนะครับขับเคลื่อนล้อหน้านะครับด้วยระบบเกียร์เจ็ดสปีดนะครับผมแรงม้าคันนี้จะอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบแปดแรงม้านะครับผม หกพัน รอบต่อนาทีนะครับผมคันนี้ก็เติมน้ำมันเชื้อเพลิงนี่รองรับ อี แปดห้า สบายๆครับผมสำหรับ Toyota Altis คันนี้ผมมองว่าน่าใช้มากมันเทียบกับพวก Civic อะไรได้เลยอย่างหนึ่งรถคันนี้เป็นค่อนข้างที่จะใหม่มากเลย ครับผมต่อมาจะเป็นในส่วนของห้องโดยสารนะครับรถยังมีกลิ่นใหม่อยู่เลยไม่มีริ้วรอยไม่มีรอยตำหนิอะไรเลยนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทรถนะฮะผม อ่าโอเค ตัวดีไซน์ตัวหน้าปัดรถก็ออกค่อนข้างที่จะดูทันสมัยขึ้นกว่าตัว Altis โฉมที่แล้วนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตปิดเสียงครับ โอเคคันนี้เนี่ยไมล์ เก้าพันห้าร้อย โลครับผม ตรงเกียร์เนี่ยเกียร์เจ็ด speed เราสามารถเร่งโหมดสปอร์ตได้เลยเดี๋ยวเรามาโฟกัสกันอย่างอื่นก่อนละกันเริ่มตั้งแต่บานประตู โอเคเป็นหนังหมดเลยนะพี่ประตูเนี่ยครับพี่ครับตรงนี้ก็เป็นหนังด้านด้านนี้ก็เป็นหนังที่ที่วางรองมือเรา กระจกออโต้สี่บานเลยครับผม พวกนี้ก็ธรรมดาพวกปลดล็อกพวกตั้งค่ากระจกนะครับผม คันนี้ก็สามารถปัดปรับไฟตัดหมอกได้ในระดับแล้วแต่เราว่าเราต้องการไฟตัดหมอกสูงขนาดไหนนะครับผมมันจะมีอยู่ในปุ่มนี้ฮะอ่าพวงมาลัยดีไซน์ ต่อมาจะเป็นพวงมาลัยครับผม ด้านจับหนังหมดเลยนะครับผม มี เลือกโหมดต่างๆรับสาย พูดสั่งโหมดสั่งการโทรศัพท์ในรถนะครับผมเลือกโหมดต่างๆ ที่คนขับสามารถเลือกได้นะครับผมตัวนี้จะเป็นตัวปรับเกียร์สวับเราใส่เกียร์ D เราก็ใส่เกียร์นี้ได้เราจะเลือกโหมดสปอร์ตเข้าเป็น M เราก็ใส่ได้นะครับสูงสุดถึงเจ็ดเกียร์เลยนะครับผมสำหรับคันนี้ ตัว ไฟเลี้ยวเปิดปิดก็เหมือนเดิมนะครับผมคอนโซลคอนโซลก็จะเป็นหนังหนังหมดเลยครับผมจะมีชิ้นนี้ที่จะเป็นพลาสติกครับผมผมว่าวัสดุเขาใช้ดีกว่าตัวเดิมขึ้นเยอะเลยนะครับผม ต่อมาจะเป็นเกียร์ความจัดวางเกียร์ก็ค่อนข้างที่จะเรียบออกหรูๆหน่อยนะครับผม มีระบบกันลื่นและโหมดสปอร์ตนะครับผม โอเค พี ดี ก็มีไฟออกมาก็หรูหราคันเดิมเยอะเลยนะครับผม ตัวนี้จะเป็นปุ่มเบรกมือไฟฟ้านะครับผมวิธีใช้เบรกมือไฟฟ้าเนี่ยบางท่านไม่รู้ก็คือว่าเราก็เหยียบเบรกไปกดตรงนี้ปุ๊บเนี่ยอันนี้คือไม่ได้ใส่เบรกมือละถ้าเราอยากจะใส่เบรกมือเราก็แค่เหยียบเบรกอีกทีนึงดึงขึ้นนะครับผมมันจะมีไฟขึ้นมาเป็นสีแดงนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นเบรกสำหรับเราขับรถไปสักพักหนึ่งถ้าเราอยากจะเบรกเลยเราก็แค่แตะเบรกไว้สมมติว่าคันเร่งอ่ะเป็นเลขศูนย์แล้วเนี่ยรถมันจะเบรกให้อัตโนมัติเลยนะครับผม จะไม่เหนื่อยในการขับขี่นะครับผมต่อมาจะเป็นฟังก์ชันของหน้าจอนะครับผม หน้าจอคันนี้เนี่ยจะเป็นหน้าจอแปดนิ้วครับผมสำหรับหมวดสัมผัสนะครับพี่ครับก็มีในส่วนของโหมด Home อันนี้ก็ได้หมดเลยนะครับเครื่องเสียงรับโทรศัพท์แอปพลิเคชันต่างๆสามารถโหลดในหน้าจอนี้ได้เลยนะครับผม แอร์จะเป็นแอร์ออโต้ ระบบแอร์สามารถเลือกอุณหภูมิได้เลยนะครับผมว่าเราต้องการอุณหภูมิเท่าไหร่ความร้อนความเย็นเท่าไหร่เราสามารถตั้งเป็นออโต้ได้หมดเลยไม่ใช่ dual zone นะครับผมจะเป็นแอร์ตัวเดียวกันเลยนะครับผม โอเคสำหรับชุดที่วางแก้วน้ำที่วางแก้วน้ำก็สองคนเหมาะสำหรับการหยิบสะดวกก็สะดวกสบายทั้งคนขับและคนนั่ง ที่เก็บของ ด้านหน้ารถอ่าก็มีปลั๊กชาร์จให้ ยู เอส บี มีหมดเลยนะครับผม ต่อมาส่วนจะเป็นของในส่วนของ Airbag นะครับผมในคันนี้เนี่ย Airbag เนี่ยก็มีในส่วนของหกใบละ ด้านนี้พวงมาลัย แล้วก็ ด้านหลังครับผม ของคนนั่ง safety อ่ามีหมดเลยนะผม Airbag ก็ระบบความปลอดภัยคันนี้ผมว่าก็โอเคนะครับผมต่อมาก็เป็นในส่วนของความสะอาดเรียบร้อยผมว่าคันนี้ยังใหม่แน่นอนรถคันนี้คือพร้อมใช้งานเลยประหยัดไป สองแสน เดี๋ยวเรามาดูว่าข้างหลังเนี่ยมันจะใหม่ขนาดไหนนะครับผมโอเคมาดูกันเลย จะเป็นในส่วนของด้านหลังนะครับผมด้านหลังก็ เป็นแอร์ โอเคเอาติดตัวเดิมน่าจะยังไม่มีนะครับผม อ่าโอเคก็ให้ความเย็นสบายสำหรับคนนั่งข้างหลังขึ้นมาอีกนะครับผมด้านหลังภายในก็ ชื่อว่า altis อะมันนั่งสบายอยู่แล้วเบาะผมว่าไม่น่ามีคนนั่งเลยครับด้านหลังเบาะเบอร์ยังดีอยู่เลยอันนี้ดูผ้ายางครับผมยังใหม่อยู่เลยพี่ไม่มีรอยเท้าของใครเลยนะครับผม ไม่มีรอยการใช้งานจะต้องพูดอย่างนี้อาจจะมีรอยเท้านิดหน่อยแต่ว่าอันนี้มันแวกกันได้อยู่แล้วแต่ว่ารอยการใช้งานนี่ไม่มีแน่นอนนะฮะผมเรื่องของการนั่งสบาย Altis นี่ผมว่ามันตอบโจทย์อยู่แล้วผมว่านั่งได้ทุกเพศทุกวัยทุกวัยจริงๆนะครับผม อ่าที่วางแก้วน้ำก็ได้อยู่ครับผมคันนี้โอเคต่อมาเดี๋ยวจะเป็นเรื่องส่วนของการ test drive ว่าไอ้เจ้าคันนี้เนี่ยมันการขับขี่เนี่ยมันมีลูกเล่นอะไรบ้างนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลย โอเคครับต่อมาจะเป็นในส่วนของการ test drive เจ้า Altis คันนี้นะครับผมว่าการขับขี่เป็นยังไงบ้างขอปิดเพลงก่อนนิดนึงเมื่อกี้ไปลองขับมาสักพักนึงแล้ว โอเค ก็การขับขี่ก็ปกติทั่วๆไปเลยนะครับผม เบาะนั่งก็ค่อนข้างที่จะรับตัวเราได้ดีนะครับผมนั่งสบายขับขี่สบายคันนี้ ถ้าคันนี้เนี่ยจะเป็นกระจกแจ้งเตือนแล้วนะครับผมว่าตอนนี้มีรถ ขับผ่านเราหรือว่าจะใกล้เราแล้วนะครับผมสำหรับว่าเราไม่สมควรจะเลี้ยวอะไรอย่างเงี้ยพี่ครับ ก็คันนี้มาเริ่มด้วย detail รถก่อนว่าเป็นยังไงความรู้สึกผมว่าขับขี่สบายมากนะครับผมการนั่งก็สบายผู้ชายผู้หญิงได้หมดเลยนะครับผม โอเคต่อมาจะเป็นส่วนของหมวดสปอร์ตแล้วกันนะครับผมขับขี่ธรรมดาเกียร์ D เนี่ยเราก็ขับขี่สบายอยู่แล้วถ้าคุณผู้ชมอยากจะ เร่งความเร็วขับขี่กับสนุกคันนี้มากเรากดไปเลยหมวดสปอร์ตนะครับผมผมพูดตรงๆว่าความรู้สึกคือมันสปอร์ตขึ้นเลยมันคือมันเหยียบแล้วมันพุ่งเลยความรู้สึกมันจะไม่เหมือนกับรถทั่วๆไปที่มันมีหมวดสปอร์ตทิ้งไว้แต่กดเราก็ไม่รู้สึกอะไรแต่คันนี้กดแล้วเรารู้สึกว่ารถมันสปอร์ตขึ้นอะไรอย่างเงี้ยฮะ มีลูกเล่นเกียร์ก็นี่เลยกดได้เลยครับผม นี่ครับเราจะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยเกียร์จะอยู่ที่ ดี สี่ นะครับผมอ่าลองดูนะครับผม ใส่เพิ่ม อันนี้ถ้าเป็นตัว D เนี่ยเราจะได้ได้แค่ห้านะครับผมถ้าอยากจะเร็วกว่านี้เราตบเข้า M เลยอ่าครับผมตบเข้า M เลยใส่ไปหกครับผม หน้าจอก็ทั่วไปเลยครับผมมีหมดสัมผัสจอใหญ่มากแปดนิ้วนะครับผมผมมองว่าเหยียบก็คือสั่งใจถ้าเราจะเลือกโหมดสปอร์ตนะครับผมอ่าเนี่ยลองตบตบขึ้นมาอีก อ่าตบไปอีก อ่าลองดูนะครับผม โอเค ผมว่าขับขี่สนุกอ่ะคันนี้ ผมว่าคนที่มองหารถรถสไตล์อย่างนี้ผมมองนี่ครับเจ็ด speed นะครับผมอ่าลองดูครับผม นี่คือสูงสุดของเขาแล้วนะครับผม ผมมองว่า ขับขี่สนุกกว่า Civic ที่ผมใช้แน่นอนคันนี้ได้ไมล์น้อยกว่านะครับผม ผู้ใหญ่ก็นั่งได้ถ้าเป็น Civic ผู้ใหญ่เขาค่อนข้างที่จะนั่งได้ยากแต่คันนี้คือมันตอบโจทย์สำหรับ สำหรับคนที่มีแบบว่าผู้สูงอายุที่เขาแบบว่า เขาไม่สามารถนั่งรถเตี้ยๆได้อะไรอย่างเงี้ยผมว่าคันนี้นี่ผมชอบมากเลยผมซื้อ Civic มาขับ คุณพ่อนั่งยากมาก โอเคสำหรับเจ้าคันนี้ก็ผมมองว่าตอบโจทย์ครบทุกคัน สวยหรูหรานะครับผมสำหรับคนที่สนใจจะมาดูรถที่โชว์รูมบิ๊กคาร์ก็นี่ครับผม เราจะมาจากทางเดอะมอลล์นะครับผมตัดมาจะเจอเกือกม้า เจอเกือกม้านี่เราก็ชิดซ้ายเราเอาไว้เลยครับผมขอแซงคันนี้ก่อน ตอนนี้ผมยังขับโหมดโหมด speed อยู่นี่ครับผมจะเป็นโชว์รูมบิ๊กคาร์ครับผมเข้ามาติดต่อเซลล์แก๊ปได้เลยครับผม ครับเป็นยังไงบ้างครับสำหรับ Toyota Altis คันนี้ผมว่าสีแดงนี่เร้าใจมากเลยนะครับผมราคาประหยัดไปได้ สองแสนหนึ่งพัน ป้ายแดงเนี่ยตั้งอยู่ที่ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ราคามือสองผมตั้งอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นแปดพัน คันนี้เนี่ยดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้า สามจุดแปดเก้า นั่นหกปีถ้าผ่อนแบบยาวๆเจ็ดปีเนี่ยจะผ่อนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะครับผมสำหรับลูกค้าที่ไม่ต้องการใช้เงินออกรถเพราะว่าเจ้าคันนี้เนี่ยเราจัดไฟแนนซ์ได้เต็มอยู่แล้วนะครับผมบางคนถามว่าทำไมรถใหม่ๆแบบนี้เนี่ยทำไมเขาถึงขายผมบอกได้เลยว่าคันนี้เนี่ยเป็นรถ test drive นะครับผมก็คือว่ารถที่ทาง Toyota เอามาลองรีวิวให้นะครับผมคนที่ชอบเจ้า Toyota Altis สีแดงคันนี้ก็อย่าลืมทักไลน์หรือโทรติดต่อหาผมได้เลยนะครับฝากไว้อีกเรื่องหนึ่งสำหรับคนที่อยากจะมีรายได้พิเศษเพิ่มๆช่วงนี้ก็คือเศรษฐกิจก็ค่อนข้างที่จะแย่เนาะทางบิ๊กคาร์เนี่ยรับสมัครตัวแทนนายหน้าคุณผู้ชมเนี่ยสามารถเอารถของทางบิ๊กคาร์เนี่ยไปโพสต์ขายได้ถ้ามีลูกค้าคุณผู้ชมแค่ขอเบอร์ให้ผมอย่างเดียวส่งเบอร์มาที่เหลือเดี๋ยวผมจัดการเองถ้าลูกค้ารับรถเนี่ย คุณผู้ชมจะได้รายได้ต่อคันอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทนะครับผมฝากไว้อีกเรื่องหนึ่งเรื่องสุดท้ายแล้วใครที่ต้องการจะขายรถก็อย่าลืมโทรมาหาผมได้เลยนะครับผมผมสามารถเช็คราคาให้คุณผู้ชมได้เลยนะครับผมวันนี้ผมขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ